สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องพอใจนะคะ ในรายการวันนี้ที่พัทยาโอ้โหคุณผู้ชมคะเทปนี้นะคะ พิเศษมากๆเลยสายเนื้อต้องไม่พลาดตอนนี้เราอยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัดดงมูลเหล็กนะคะ สาขานี้เป็นสาขาต้นตำรับกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันด้านในดีกว่าว่า เมนูจะเด็ดคนจะเยอะแค่ไหนค่ะ ไปกันเลยค่ะ เอาละค่ะตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าร้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปในร้านกันเลยดีกว่าโอ้โหคุณผู้ชม มีทุเรียนด้วยนะคะ ต้องบอกว่าร้านนี้นี่คัดพิเศษมาเลยนะคะก้านยาวต้องลองแต่ว่าก่อนที่เราจะมาลองทุเรียนเราเข้าไปที่ร้านกันก่อนค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสเนอะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ เฮียเดย์เจ้าของร้านวัดดงใช่ไหมคะ
โอ้ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมคะคุณผู้ชม คนนี้ไม่ใช่ต้องเป็นคนนี้อีกแน่นอนเลยค่ะ สวัสดีค่ะนี่เฮียเดย์ใช่ไหมคะ อ๋อ นี่เป็นทายาทคุณผู้ชม งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปหาเฮียเดย์ไปดูกันว่าเฮียเดย์อยู่ที่ไหนนะคะ สวัสดีค่ะ คนไหนเฮียเดย์เอ่ยเฮียเดย์ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะปุ๋ยเป็นยังไงบ้างคะทำอะไรเอ่ยเฮีย
ก็วันนี้ก็ขึ้นลวกก๋วยเตี๋ยวตามปกติ
โอ้เต็มเลยนะคะ คุณผู้ชมดูของนะคะ หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งอยู่ที่นี่หมดเลยคุณผู้ชม โอ้โห
อันนี้
นี่คือ
หมูตุ๋นครับ
อ๋อเป็นหมูตุ๋น
อันนี้เป็นไส้ตุ๋น
ไส้ตุ๋น
เครื่องในตุ๋นนะครับ
ค่ะ
เป็นเครื่องใน
แล้วก็
อันนี้เป็นเอ็นนะเอ็นวัว เอ็นตุ๋นนะครับ
ของโปรดเลยนะคะคุณผู้ชม
ส่วนอันนี้เป็นเนื้อเปื่อยนะครับเนื้อเปื่อยเนื้อสามชั้นติดมัน เนื้อสามชั้นติดมันนะครับนี่
แล้วก็คุณผู้ชมคะนี่จะบอกว่าเป็นเจ้าของสูตรตัวจริงเสียงจริง ยืนทำเองปรุงเองกับมือเลยนะคะ ทุกๆวันทุกๆเช้านะคะ แต่ว่ารสชาติเนี่ยจะเด็ดดวงแค่ไหนแล้วก็อร่อยแค่ไหนเฮียคะเดี๋ยวต้องขออนุญาตวันนี้สั่งเยอะๆแล้วเดี๋ยวเชิญเฮียที่โต๊ะด้วยนะคะ
จัดไปเลยครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปหาที่นั่งด้านในกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปชิมกันค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับเฮียเดย์ซึ่งเป็นเจ้าของสูตรตัวจริงเสียงจริงของวัดดงมูลเหล็กนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
อันนี้เป็นลูกชายนะคะ
อันนี้ลูกชายฮะ
เป็นทายาท
จะ เป็น ทายาทจะสืบต่อก๋วยเตี๋ยววัดดง รุ่นต่อรุ่น
โอเค โอเคค่ะ ต้องขออนุญาตเฮียเดย์ก่อนอย่างนี้นะคะ คือวัดดงมูลเหล็กนี่คือความเป็นมายังไงคะเฮียถึงได้มาเปิดที่พัทยา
เราก็อยากจะ มาขยายสาขานะครับ เพื่อว่าจะให้ชาวพัทยาได้มีทานของอร่อยอร่อย
ค่ะ อืม
เพราะมีมาหลายที่แล้วแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นสูตรดั้งเดิมของเรา
ค่ะ
ก็เลยชาวพัทยาอาจจะไม่ได้ทานของอร่อย ฉะนั้นเราสืบเสาะดูแล้วว่า พัทยายังไม่มีของอร่อยก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัว เราจึงได้มาขยายสาขาที่นี่เพื่อให้ชาวพัทยาได้ทานของอร่อยนะครับ
โอเคค่ะคุณผู้ชม น้องพอใจต้องขอ confirm นะคะ ว่าเป็นสายเนื้อเนี่ยจะต้องมาที่นี่นะคะ การเดินทางนี่จุด location ของเรายังไงคะเดินทางมายังไงคะเฮีย
ถ้ามาจาก กรุงเทพนะฮะ
ค่ะ
ลงจากมอเตอร์เวย์มาวิ่งมามุ่งหน้าไปสัตหีบ นะครับ ก็เลยพัทยาใต้มา ไม่มากเท่าไหร่นะก่อนถึงโรงเรียนเมืองเจ็ดนะฮะร้านเราจะอยู่ก่อนถึงโรงเรียนเมืองเจ็ด
ค่ะ
อยู่ซ้ายมือครับหาไม่ยากครับติดถนนเลยนะครับ และสถานที่ของเราก็ โล่งโปร่งสบายพร้อมที่จอดรถมากมายจอดได้เป็นร้อยคันครับ ที่นี่นะครับ
ค่ะโอเคค่ะคุณผู้ชมน้องพอใจมาแล้วนะคะ หาไม่ยากเลย ตรงดิ่งมาเลยค่ะ เส้นสุขุมวิทนะคะ เลยพัทยาใต้มาก่อนถึงไฟแดงโรงเรียนเมืองพัทยา7นะคะ ซ้ายมือเลยมีป้ายขึ้นเลยนะคะก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัววัดดงมูลเหล็กนะคะ ที่จอดรถจะบอกว่ารถบัสนี่เข้ามาสามารถแบบว่ากลับรถกันได้หลายลำหลายคันเลยนะคะค่ะ
ใช่ครับใช่
แล้วก็ความเป็นมานี่เห็นบอกว่าเฮียนี่คือเป็นเจ้าของสูตรต้นตำรับมาจากคุณพ่อคุณแม่เลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับถ้าต้นตำรับจริงๆแล้วมันก็คือของพ่อของแม่นะฮะแล้วเรารุ่นลูกแล้วก็สืบทอดต่อออกมานะฮะ
ค่ะ
สืบทอดต่อมามันจะว่าเป็นต้นตำรับเลยก็ว่าได้เพราะเรารุ่นลูกนะครับ
อืม ก็คือนั่นหมายถึงว่าเจ้าของสูตรนะคะ ตัวจริงเสียงจริงอยากจะทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัดดงมูลเหล็กขนาดแท้ รสชาติดั้งเดิมนะคะ จะต้องมาที่สาขาพัทยาถนนสุขุมวิทเท่านั้นนะคะ เอาละค่ะเห็นอาหารเราแบบว่าหน้าตาเยอะแยะมากเลยนะคะ คุณผู้ชม ส่วนมากนี่คือลูกค้าที่มาทานนี่ก็จะเป็นเมนูไหนที่เด็ดๆมั่งคะเฮีย
ถ้าเมนูเด็ดของเราก็คือสายเนื้อโดยตรงนะฮะสายเนื้อโดยตรงเลยฮะ
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นเนื้อเปื่อยนะฮะ
อืม
เอ็นตุ๋นนะครับลูกชิ้นเราก็สั่งพิเศษทำพิเศษนะฮะเนื้อสดเนื้อลายตับ
อืม
ผ้าคีริ้วม้าม ไส้ขอบกระด้ง
อ
เรามีพร้อมทุกอืย่างนะฮะถ้าเป็นสายเนื้อนะครับ
ม ค่ะ
ส่วนหมูนะฮะเราก็มีเสริมสำหรับว่าเพื่อ ลูกค้าท่านใดที่ไม่ทานเนื้อถ้ามาเป็นหมูคณะก็มีหมู
มีหมูด้วย
เสริมขึ้นมาครับ เพื่อจะได้รองรับ มาแล้วที่เดียวจบนะฮะ รวมทั้ง มีข้าวผัดปูผัดไทยโบราณนะครับกะเพราเนื้อเปื่อยของเรานี่นะฮะ
ค่ะ
รับประกันได้ว่าอร่อยแน่นอนชัวร์แล้วก็กะเพราหมูตุ๋นด้วย
เดี๋ยวต้องขอเบรกอันนี้หน่อยเมนูนี้คือเด็ดจริงไม่คิดว่าจะเป็นเมนูที่ขายดีอันดับหนึ่งใช่ไหมคะ
อันดับหนึ่งเลยใช่ครับ
ใช
เพ่ราะว่าเนื้อเปื่อยของเรานี่ติดมันเป็นเนื้อต่ำช้ำนะฮะและการผัดของเรานี่เรามีเคล็ดลับการผัด
ค่ะ
รับรองว่าอร่อยแน่นอนนะครับ แล้วส่วนก็มีเนื้อตะเต๊ะนะฮะเนื้อตะเต๊ะนี่ขาดไม่ได้เลยนะ
ค่ะ
ถ้าก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัววัดดงเหล็กถ้าไม่มีเนื้อตะเต๊ะนั่นคือของปลอม
อ๋อ
นะฮะสูตรของเรานี้มีเนื้อเต๊ะ นี่คือของแท้ดั้งเดิมฮะมีเนื้อตะเต๊ะนะครับ
อื ถ้าเป็นวัดดงมูลเหล็กนะคะ สูตรที่เป็นเจ้าของตัวจริงเสียงจริงอยู่จะต้องมีเนื้อสะเต๊ะหมูสะเต๊ะด้วยนะคะคุณผู้ชมทีเนี้ยหนูเห็นแล้วจะขออนุญาตเฮียชิมเมนูกะเพราเนื้อตุ๋นใช่ไหมคะตรงนี้อ่ะเดี๋ยวขอชิมก่อนเลยนะคะ
เนื้อตะเต๊ะใช่ครับ ครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับนะฮะ
ขออนุญาตนะคะคุณผู้ชม ดูเนื้อเขาแบบว่าดีจริงๆเลยค่ะ นี่ ทำไมเฮียถึงได้แบบว่านำเนื้อตุ๋นตัวนี้มาทำเป็นผัดกะเพราอะคะ
เพราะว่าไม่ค่อยมีใครทำฮะ
อืม
ไม่ค่อยมีร้านไหนที่ เอากะเพราเนื้อเปื่อยเนี่ยนะฮะมาขึ้นเป็นเมนูเพราะว่า
อืม
เนื้อเปื่อยกว่าจะขึ้นมาเป็นเมนูผัดกะเพราได้เนี่ยต้องตุ๋นใช้เวลา 4-5 ชั่วโมงให้เปื่อยถึงจะเอาขึ้นมาผัดกะเพราได้นะครับต้องตุ๋นใช้เวลา
อืม
4-5 ชั่วโมง
รสชาติจัดจ้านแล้วก็ เนื้อเข้าปากไปนี่คือแบบว่าละลายในปากละลายลื่นลงคอเลยนะคะแล้วก็เป็นเมนูถัดไปค่ะเฮียเป็นก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะ
ฮะ
ค่ะก๋วยเตี๋ยวของเฮียนี่คือแบบมีแบบไหนบ้างคะ
มีทุกอย่างนะก๋วยเตี๋ยวนะฮะแล้วแต่ละลูกค้าท่านลูกค้าจะสั่งนะฮะ
ค่ะ
จะเป็น รวมทุกอย่างก็ได้นะฮะ ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามรวมทุกอย่างก็ราคาก็ไม่แพงที่นี่แค่60 บาทเท่านั้นเองแต่ว่าถ้ามาร้านเราแล้ว
อืม โอเค
ทานก๋วยเตี๋ยวของเราแล้วต้อง บอกไว้เลยนะว่า ถ้าเบื่อว่าไม่ทานเผ็ดไม่ทานรสจัดต้องบอก
อืมต้องแจ้งนะคะ
นะต้องแจ้งพนักงานนะว่า ไม่เผ็ด
ค่ะ
เพราะว่าเราจะปรุงพริกมาอยู่ในน้ำรสชาติจะออกมาพอดีเลยสำหรับคนที่ทานพอดีนะฮะไม่ต้องกลัวว่าต้องมาปรุงนู่นปรุงนี่ไม่ต้องปรุงเลยฮะมาพอดีเลยครับผม
อืม ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมเห็นหม้อเดือดๆอยู่ข้างๆน้องพอใจก็ทุกคนน่าจะอยากรู้แล้วว่าอย่างนี้เรามีเป็นอันนี้เขาเรียกว่าเซตอะไรคะเฮียที่เป็นจิ้มจุ่มหม้อไฟใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นหม้อไฟนะฮะ
อืม
หม้อไฟของเราก็ มีทั้งเนื้อ และมีหมูนะฮะ
ค่ะ
เนื้อก็มี ครบตามที่เห็นนะฮะ ส่วนหมูก็มีหมูสดหมูเปื่อย
ค่ะ
ลูกชิ้นตับไส้นะฮะ
ค่ะ
ก็ <coughs> ชุดเราก็ไม่แพงชุดเล็กก็300 บาทชุดใหญ่ก็400 บาทเท่านั้นเองนะครับ
อย่างที่เห็นนี่คือก็จะเป็นชุดใหญ่นะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับใช่ครับใช่
โอเคแล้วก็นอกจากนี้นะคะที่จะมีก๋วยเตี๋ยวผัดกะเพราข้าวผัดปูจริงๆแล้วมีผัดไทยด้วยนะคะแต่ว่าเนื่องจากวันนี้คุณผู้ชม
ผัดไทยครับผัดไทยโบราณเลยครับ
ลูกค้าเยอะมากเฮียทำมาให้เราแบบว่าโชว์ให้เราแบบไม่ทันนะคะหมูสะเต๊ะเดี๋ยวจะต้องลองชิมกันดูและนอกจากนี้ยังมีเป็นของหวานด้วยใช่ไหมคะ
ของหวานฮะใช่ครับเป็น
อ่า
ข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียนนะครับ
ค่ะ
เราจะไม่เอาทุเรียนลงไปกวนนะเราจะใช้เนื้อทุเรียน โปะหน้าน้ำกะทิราดครับเป็นกะทิสด
อ๋อดีเลยเหมือนได้กินข้าวเหนียวมูนกับทุเรียนรสชาติประมาณนั้นใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ลักษณะนั้นนะแต่ว่าเป็นน้ำกะทิ ของเราจะไม่ใส แล้วนัวมากอร่อยมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เหนียวเราหมูนี่เราจะไม่เหมือนที่อื่นนะฮะแล้วเม็ดเราจะออก ตูมนิดนึง
อื
นะฮะเพื่อให้มีรสชาติมีการกรุบๆอยู่หน่อยๆนะครับเราจะไม่หมูให้เละให้นิ่มไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
ม ข้าวเหนียวทุเรียนนี่ต้องแจ้งคุณผู้ชมก่อนว่ามาทานได้เฉพาะช่วงใช่ไหมคะ
ช่วงนี้จะมีตลอดนะฮะช่วงนี้จะมีตลอดครับช่วงนี้
ช่วงนี้มีตลอด แต่ว่าที่มีหลักๆเลยก็จะเป็นข้าวเหนียวมะม่วงนั่นเอง
นะฮะข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวถั่วดำนะฮะ
มีข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวถั่วดำด้วยนะคะ
แล้วก็ช่วงนี้ถ้ามาทานที่นี่ข้าวเหนียวทุเรียนเนี่ย ก็ได้เป็นทุเรียนก้านยาวอีกต่างหาก
โอ้โหคุณผู้ชม
นะเป็นใช้ทุเรียนก้านยาวนะฮะที่มาทำข้าวเหนียวทุเรียนนะครับ
ค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัดดงมูลเหล็กเนี่ยเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
เราบริการเปิดตั้งแต่7 โมงเช้านะครับ ถึง5 โมงเย็นนะครับ
ค่ะ
ถึง5 โมงเย็น
แล้วก็หลังจาก5 โมงเย็นวันนั้นผ่านมาเห็นอยู่ค่ะตอนกลางคืนเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำโบราณหรืออะไรสักอย่างใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่เป็นลูกชิ้นน้ำใสนะฮะทั้งเนื้อทั้งหมูลูกชิ้นน้ำใส
อืม
แล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำโบราณนะฮะ
ค่ะ
เราจะเปิดบริการตั้งแต่ 4 โมงเย็นถึง5 ทุ่มครึ่งครับ
นั่นหมายถึงว่าช่วงเช้านะคะคุณผู้ชมสามารถมาทานที่นี่ได้กี่โมงถึงกี่โมงนะคะ
7 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นครับ
7 โมงเช้าถึง5โมงเย็นแล้วก็ช่วง4โมงเย็นเป็นต้นไปก็จะตั้งเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำสูตรโบราณนะคะน้ำใสนะคะแล้วก็มีสูตรโบราณตั้งแต่4โมงเย็นถึง5ทุ่มครึ่งนะคะ
ครับ ใช่ครับใช่
ฉะนั้นก็ติดตามกันได้นะคะสำหรับว่า
เพราะ ก็ถ้าท่านไม่สะดวกสั่งทางแก๊ปได้เลยนะครับเรามีแก๊ปบริการตลอดนะฮะทั้งเช้าทั้งเย็นนะครับ
มีบริการ Delivery ผ่านทาง Grab ด้วยนะคะ Grab จัดโปรบ่อยนะคะเฮียหนูเข้าไปส่องดูเฮียประจำ
แล้วครับโอ้ครับยินดีด้วยครับ
แล้วก็คุณผู้ชมคะจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งที่นี่นะคะก๋วยเตี๋ยวนะคะ7โมงถึง5โมงนะคะแล้วก็มี4โมงเย็นถึง5ทุ่มครึ่งนอกจากนี้ที่นี่เนี่ยเขายังมีทุเรียนจะบอกให้ว่าทุเรียนที่นี่คือเฮียเขาคัดเกรดมาอย่างดีเลยนะคะเมื่อกี้เนี่ยก่อนเปิดหัวม้วนมาเราไปดูแล้วว่ามีทุเรียนก้านยาวคัดพิเศษมาเลยใช่ไหมคะเฮีย
ใช่ครับ เป็น สวนแรกและที่เดียวที่ตอนนี้ที่ก้านยาวของเรามีที่อื่นยังไม่ออกนะฮะตอนนี้ของเรามีเพิ่งออกเริ่มออกแต่เป็นของจังหวัดระยองและจันทบุรีนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อมาจากสวนโดยตรงเลยนะคะจากสวนที่ระยองจันทบุรีนะคะ
ครับผม ฮะ เรามีสวนของมะพวกกันปลูกอยู่เราก็ถึงหน้าทุเรียนก้านยาวเราก็จะ นำมาจำหน่ายให้แก่ ลูกค้านะฮะ
นั่นคือหมายถึงว่าลูกค้าสามารถทานทุเรียนได้ช่วงนี้ในพัทยาก่อนใครเขาเลยจะต้องมาที่ปักหมุดที่เดียวกันเลยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็ทุเรียนนี่คือขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ก็ตั้งแต่เช้ายันเลิกก๋วยเตี๋ยวเลิกนะฮะถึง5 ทุ่มครึ่ง
อ๋อถึง5 ทุ่มครึ่ง
นะครับ แล้วก็ท่าน ลูกค้าท่านใดอยากทานก้านยาวโทรมาแจ้งเราได้
อืม ค่ะ
นะฮะ เราบริการส่งให้ฟรี
นั่นหมายถึงว่าส่งฟรีในพัทยาหรือว่าส่งต่างจังหวัดด้วยคะ
ในพัทยาครับต่างจังหวัดก็ส่งครับส่งให้ทางเคอรี่ส่งไปเดลิเวอรี่ไปนะฮะ
อ๋อ
ทุกจังหวัด
ก็ คุณผู้ชมคะแล้วก็ติดตามนะคะทางเพจได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นเพจแล้วก็ขึ้นเบอร์โทรให้ทุเรียนบริการส่งฟรีรอบพัทยาเลยนะคะโอ้โหเห็นอาหารเยอะแยะแบบนี้นะคะคุณผู้ชมอดใจไม่ไหวแล้วแต่ว่าไปพักชมโฆษณากันก่อนสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเรากลับมารอบหน้ามาชิมกันค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์นะคะ ลูกค้าที่มาทานที่นี่ประจำนะคะ สวัสดีค่ะขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะคะ พี่มาที่นี่บ่อยไหมคะ
เพิ่งมาครั้งแรกค่ะใช่
อ๋อแล้ววันนี้คือเพื่อนพามา
เพื่อนแนะนำมาเพื่อนบอกอร่อย
เอาเพื่อน โอเคสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ครับสวัสดีครับ ชื่อไผ่ครับ
อ๋อพี่ไผ่เนาะพี่ไผ่มาที่นี่บ่อยไหมคะ
ก็มาเรื่อยๆครับ
อ๋อชอบเมนูไหนที่สุดที่นี่
ชอบเป็นหมูตุ๋นครับ
อ๋อหมูตุ๋นรสชาติเป็นไงบ้างคะพี่
หมูตุ๋นนี่เนื้อจะไม่คาว
อ๋อหนูเจอไหมคาว
ใช่ครับแล้วก็จะนุ่ม
อ๋อจะนุ่มก็เลยนี่ก็เลยแนะนำเพื่อนๆมาด้วยใช่ไหมคะขออนุญาตนะคะ
ใช่ครับ
พี่ผู้ชายคนนั้นคือตั้งหน้าตั้งตาทานมากเลยนะคะรสชาติเป็นยังไงบ้างคะพี่ โอเค number one เลยนะคะ คุณแม่โต๊ะนี้คุณแม่ทั้งโต๊ะเลยนะคะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ กลับมาแล้วนะคะคุณผู้ชมรอบนี้นะคะ น้องพอใจพาชิม เดี๋ยวจะพาชิมแบบว่ารอบโต๊ะทุกอย่างเลยตอนนี้ น่าจะทานคนเดียวไม่หมดแน่ๆเลยเดี๋ยวตากล้องของเรานี่รู้สึกว่าลูกท้องหิวกันแล้วนะคะ ขออนุญาตนะคะเฮียตอนนี้ เซตเนี้ยค่ะ เห็นเมื่อกี้นะคะ โต๊ะข้างหลังเขาแอบถามมาด้วย เป็น ชื่อชุดอะไรคะเซตอะไรคะเฮีย
เป็นชุดหม้อใหญ่นะหม้อไฟใหญ่นะฮะ ชุดใหญ่นะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นชุดใหญ่นะฮะ
อ๋อนี่เป็นชุดใหญ่ใช่ไหมคะ
ลองเอาลูกชิ้นใส่หม้อนะครับ ลูกชิ้นของเรานี่เราสั่งตีพิเศษเลยนะครับแต่ไม่เหมือนกับ
อืม
ลูกชิ้นทั่วไป
ค่ะ
เราจะไม่มีแป้ง เนื้อจะ นุ่มอร่อยนะฮะไม่แข็ง
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นเนื้อ น่องลายนะครับ
โหน่าทานมากเลยคุณผู้ชม
อันนี้ เนื้อสดเราทำเราจะไม่เรียงนะฮะชุดใหญ่เนี่ยเราจะไม่เรียงแบบว่า เป็นสวยเป็นชิ้น นะฮะ
ค่ะ
ถ้าเรียงอย่างนั้นแล้ว เวลาใส่จานไปแล้วเนี่ยนะฮะมันจะน้อย
ค่ะ
มันดูสวยแต่ว่าปริมาณได้จะน้อยเราจะใส่รวมมาเลยอย่างนี้ฮะ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่เฮียสาธยายไปนี่เราดูเราลวกมาวิธีการเนื้อทานเนื้อเนี่ยต้องลวกไม่นานใช่ไหมคะเฮีย
นะฮะ ใช่ครับ จุ่มนิดเดียวเพื่อให้สะดุ้งนะฮะเนื้อจะนุ่มหวานนะฮะ
อืม
เนื้อจะไม่เหนียว แต่ว่าลวกให้นาน เนื้อจะแข็งกระด้างแล้วจะเหนียวจะไม่อร่อย
อืม
นะฮะ
อร่อยจริงค่ะคุณผู้ชม ชุดเล็กนี่ขายอยู่ที่เท่าไหร่คะเฮีย
ชุดเล็กก็300 บาทฮะ
อืม
ชุดใหญ่400 บาท นะฮะ
ทั้งหมูทั้งเนื้อเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่
อืม
แต่สั่งกลับบ้านก็แยกเป็นชุดไปฮะน้ำซุปแยกไปผักแยกไปไปถึงบ้านใส่หม้อ ลงได้เลยนะครับ
อันนี้เป็นลูกชิ้นเนื้อจะบอกว่าลูกชิ้นเนื้อวัดดงนี่คือไม่เหมือนใครเลยนะคะ
ในพัทยานี้รับรองได้ว่า อร่อยที่สุด
อืม
นะครับ
อืม อร่อยจริงค่ะคุณผู้ชมเด้งเลย ทีนี้มาถึงเมนูที่เป็น ขาดไม่ได้เลยคือเนื้อสะเต๊ะนะคะ
เนื้อสะเต๊ะนะครับเนื้อสะเต๊ะของเรานี่นะฮะ
อืม
เป็นใช้เนื้อสัน อย่างดีนะฮะ แซมมันนิดๆนะครับ
ขออนุญาตเป็นน้ำจิ้มด้วยไหมคะ <laughs> คุณผู้ชม อดใจไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะตรงนี้เนื้อสะเต๊ะนี่คืออย่างที่เฮียแจ้งไปตั้งแต่ช่วงก่อนนี้นะคะว่าถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัดดงมูลเหล็ก
วัดดงต้องมีเนื้อสะเต๊ะ
ต้องมีเนื้อสะเต๊ะนะคะคุณผู้ชม
ถ้าไม่มีถือว่า ไม่ใช่ของแท้
ไม่ใช่ของแท้
ไม่ สูตรดั้งเดิมนะฮะ
ต้องลองค่ะต้องลองเห็นลูกค้าสั่งกันเยอะมาก
ใช่ครับเพราะว่า เนื้อสะเต๊ะของเรานี่เราจะหมักด้วยเครื่องเทศจะหอมนะฮะ
ค่ะ
เนื้อจะนุ่มไม่เหนียว
อืม ไม่กลิ่นเครื่องเทศแล้วก็
นะครับ
น้ำจิ้มเขานี่คือแบบว่าเข้มข้นมากเลยนะคะ
ใช่ครับ
ไม่เหมือนใคร
ไม่เหมือนครับรับรองได้
อืม
อาจารย์เราก็ สุดยอดนะฮะ
อย่างนี้ค่ะเฮียถ้าสมมติว่า คุณผู้ชมนะคะดูรายการวันนี้ที่พัทยาอยู่นะคะมีสิทธิพิเศษอะไรจากรายการไหมคะถ้ามาทานที่ร้าน
ถ้ามาบอกถ้ามาจาก รายการ
ค่ะวันนี้ที่พัทยาค่ะ
นะครับ นะวันนี้ที่พัทยานะฮะมานี้บอกแจ้งรังเรานะฮะ
ค่ะ
เราบริการฟรีเครื่องดื่มทุกชนิดทุกท่าน
โหคุณผู้ชม
นะครับ ขอให้แจ้งเรานะฮะ
คือ ว่าง่ายๆว่ามาทานนะคะและแจ้งเฮียเลยนะคะถามหาเฮียนะคะเฮียว่าดงอยู่ที่ไหนนะคะ มาจากรายการวันนี้ที่พัทยารับฟรีเครื่องดื่มทานให้หมดตู้ไปเลยนะคะมีเครื่องดื่มมีอะไรตอนนี้
ครับ ทานฟรีเลยฮะคนจะ 2 ขวด3
คือเอามาทานหมดเลย
ขวด5 ขวดทานได้เลยครับ
สิทธิพิเศษนะคะสำหรับรายการวันนี้ที่พัทยาเท่านั้นนะคะ
นะ มาไม่เจอผม บอกเด็กพนักงานได้เลยนะครับ
อ่า
เหมือนกันหมดนะครับ
โอ้โหสิทธิพิเศษเท่ากับว่าถ้ามาแล้วไม่ต้องตามหาเฮียก็ได้แจ้งใครก็ได้ว่ามาจากรายการวันนี้ที่พัทยารับเครื่องดื่มฟรีไปเลยทานแค่ไหนก็ได้
นะ ใช่ครับ
นะคะตอนนี้ก็
1 เดือน1 เดือนเลยฮะ ให้1 เดือนเลยครับ มาแจ้งเรา บริการฟรีเลย1 เดือน
ทานฟรี1 เดือนนะคะสำหรับเครื่องดื่มใช่ไหมคะเฮียโอ้หนูตกใจนึกว่าแบบว่าทานฟรีไปเลยนะคะ
ครับผม แต่ถ้าคุยถูกใจอาจจะฟรีด้วย
ถูกใจให้ฟรีทำดีให้เบิ้ลนะคะคุณผู้ชมนะคะ
นะครับ <laughs>
สำหรับเฮียแล้วอะไรก็ได้นะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะก็อยากให้เฮียฝากร้านนะคะวัดดงแล้วก็ฝากติดตามเพจของเฮียด้วยมีเพจด้วยนะคะ
ครับผมเพจของผมก็ก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัวนะฮะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัวนะคำว่าเนื้อวัวต้องมีนะฮะ
ต้องมีคำว่าเนื้อวัว
ถ้า ใช่ครับถ้าก๋วยเตี๋ยววัดดงนี่ไม่ใช่นะครับต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัวเน้นเลยฮะคำว่าเนื้อวัว
ค่ะ
ของแท้แน่นอน
ค่ะ
และ